เดินหน้าสอบปากคำพยานตามรายชื่อที่ปรากฏบนซองเงินท่ามกลางการเกาะติดจากสังคมที่ไม่ยอมรับในการทุจริต กระทั่งมีรายงานปรากฏว่าพยานหนึ่งรายจากพื้นที่ปัตตานีปฏิเสธว่าเงินในซอง 100,000 บาทของเขาไม่ใช่เงินสินบนแต่เป็นเงินค่าเช่าพระ นำไปสู่การชี้แจงจากผู้ร้องเรียนว่าเป็นไปไม่ได้ท่ามกลางคำถามที่ตามมาจากผู้ติดตามคดี อะไรคือการเช่าพระที่พยานรายนี้อ้างถึง เอกสารบันทึกข้อความของกรมป่าไม้วันที่ 1 เมษายน 2565 เผยรายละเอียดกิจกรรมเช่าบูชาพระบรมรูปหล่อจำลองรัชกาลที่ 5 ที่กรมป่าไม้เปิดให้เช่าบูชาราคาองค์ละ 15,000 บาท ใบสั่งจองของกรมป่าไม้ยังอ้างอิงถึงหน่วยงานอื่น ในบรรทัดแรกระบุว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เปิดเช่าบูชาพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 นี่คือข้อความที่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นกิจกรรมร่วมที่กรมอุทยานเกี่ยวข้องด้วย กิจกรรมนี้ชำระเงินได้ 2 วิธีจ่ายสดผ่านการโอนเข้าบัญชีหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือใช้โปรโมชั่นผ่อน 0% 6 เดือน ทั้งสองวิธีถูกอ้างอิงว่าไม่ใช่การนำเงินสดใส่ซองไปวางบนโต๊ะอธิบดีกรมแน่นอน
ทุกหน่วยทุกสำนักที่อยู่ในพื้นที่สนามเนี่ย ก็ต้องโอนเข้าบัญชีอย่างเดียวและต้องโอนก่อนต้นเดือนธันวาคือไม่มีถือเงินสดครับทำถือเงินสดเป็นไปไม่ได้ครับ
ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรในฐานะผู้ร้องเรียนเปิดเผยว่าส่งหลักฐานและอธิบายดักทางคำชี้แจงบางประเด็นไว้ ทั้งเรื่องการเช่าบูชาพระบรมรูปจำลองของรัชกาลที่ 5 หรือแม้แต่การอ้างว่าเงินในซองเป็นเงินช่วยดูแลช้างป่า นอกจากนั้นยังยืนยันว่าคดีความกับการคาดโทษทางวินัยราชการเดินหน้าไปด้วยกัน ยึดเอาผลลัพธ์การสอบสวนของหน่วยงานปราบโกงภาครัฐเป็นหลัก มีคำถามว่าถ้าเงินที่พบบนโต๊ะอธิบดีกรมอุทยานคือเงินสินบน ในบรรดาผู้ที่ปรากฏชื่อบนซองเงินอาจมีบางรายที่เห็นดีเห็นงามกับวิธีแบบนี้ และอาจเป็นไปได้ว่าจะให้การล้างมลทินให้ตัวเองใช่หรือไม่
ส่วนที่เป็นกลุ่มก้อนที่ เป็นคนของเขาแล้วก็ ทำลักษณะอย่างนี้ด้วยกันเนี่ย มันมีอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ปฏิเสธว่ามีคนของท่านที่ดีที่ออกคำสั่งไปอยู่ในจุดแต่ละจุดที่มันมีผลประโยชน์อย่างเงี้ย
ครับ
ในกลุ่มเนี้ยเขาก็อาจจะ คืออย่างนี้ฮะคนเราบางทีแบบไม่เขาอาจจะจำเป็นไปหรือว่าเขาอยากจะทำแต่เขายังคิดว่าเขาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วเขาก็ถูกกันเป็นพยาน แล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนให้เขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรบ้างกับ ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยผลการตรวจสอบเบื้องต้นตั้งแต่สัปดาห์ก่อน พบมูลความผิดของอธิบดีรัชดาสุริยกุลณอยุธยา ขณะที่ตำรวจจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเรียกสอบปากคำผู้ที่ปรากฏชื่อบนซองทุกคนทุกหน่วยงานเชื่อว่าจะกันไว้เป็นพยาน แต่จนถึงตอนนี้ยังมีพยานอีกหลายคนที่ไม่ตอบรับมาให้ข้อมูลแม้หลักฐานที่มีจะทำให้ตำรวจมั่นใจว่าเพียงพอที่จะใช้เอาผิดผู้ถูกกล่าวหาได้ อุรชัยสอนแก้วข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน